อืมเค้กน่าทานค่ะ เค้กเอาเค้กอะไรลูก เค้กมะตูมเหรอ อืม ก็น่ากิน เอาเค้กเหรอคะ อ่า แม่ขอดูก่อน มี อ๋อมีเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อน เลมอนชีสเค้ก
แล้วก็ไม่ต้องไปอ่ะ ไม่ต้องไปอ่ะ
ร้านอุ่นนะคะ กาแฟคาเฟ่นะคะ ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ กาแฟรสชาติเข้มข้นนะคะ อร่อยค่ะ
ไม่โกรธ อันดาไม่ได้โกรธหนูเลยถามเลย